เคยได้ยินคำว่าบุญมีแต่กรรมบังไหม ชีวิตของเราบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีอุปสรรคเกิดขึ้นมาขัดขวางชีวิตเราให้ไม่เจริญเท่าที่ควร ชีวิตรู้สึกมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องบางอย่างที่ติดข้องหมองใจอยู่ กับอดีตที่ผ่านๆมาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นวันลอยกระทงนี้เหมาะมากที่เราจะลอยกระทง แล้วมาลอยบาป ลอยสิ่งไม่ดี ลอยอุปสรรคออกจากใจเราไปให้หมด เมื่อใจของเราไม่ไปยึดติดกับอดีตที่ผิดพลาด เราปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากใจเราไปได้ จิตใจเราก็จะสดใส บุญกุศลที่เราเคยทำไว้ก็จะได้ช่อง ได้โอกาสที่จะมาส่งผล แนวทางที่ครูบาอาจารย์ผู้รู้ท่านได้สอนไว้ ซึ่งตรงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็สอนเหมือนกันว่า อดีตแก้ไขไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้อดีตมันมามีอิทธิพล บั่นทอนกำลังใจที่เราจะทำความดี ก็จะมีแต่ผลเสีย อดีตนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ ผ่านพ้นมันไปให้ได้ ฉะนั้น 1. อดีตที่ผิดพลาดที่ไม่ดีทั้งหลายลืมไปให้หมด 2. บาปทุกชนิดเราจะไม่คิดทำเพิ่มอีกต่อไป 3. เราจะหมั่นสั่งสมแต่บุญกุศลให้กับชีวิตของเราอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในวันลอยกระทงนี้จะมีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แบบออนไลน์ ให้ทุกท่านได้ส่งสิ่งที่ไม่ดี อุปสรรคหรือนิสัยที่อยากจะลดละเลิก แล้วเราจะร่วมพิธีกรรมนี้ไปด้วยกัน หลังจากจบพิธีแล้ว เราจะลอยสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจเราไปให้หมดเลย จากนี้ไปเราจะเหลือแต่สิ่งที่ดีๆ เราจะเป็นบุคคลที่มีแต่ความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ให้มีแต่บุญ มีแต่ความดี อยู่ในใจของเราแต่เพียงเท่านั้น แล้วเราจะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นคนใหม่ เป็นคนดี จะมีแต่ความดี แล้วก็ความบริสุทธิ์ล้วนๆ แต่เพียงเท่านั้นในตัวเรา เหมือนพระภิกษุรูปหนึ่งเมื่อ 2,600 ปีที่แล้ว ท่านรู้สึกผิดกับความผิดพลาดที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้เป็นพระที่ดี ไม่ได้แก้ไขที่จะเป็นพระที่ดีต่อไป วันวันหนึ่งเอาแต่เหี่ยวเฉา เอาแต่ซึมเศร้า จนวันหนึ่งได้เดินไปเจอเกวียนที่ติดหล่มไปไหนไม่ได้สักที ก็ติดอยู่อย่างนั้น แต่คนขับก็ไม่ยอมแพ้ พยายามเต็มที่ที่จะให้เกวียนหลุดจากหล่มให้ได้ จนเกวียนพ้นจากหล่มเคลื่อนต่อไปได้ในที่สุด เหลือแต่รอยล้อเกวียนทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง ท่านเห็นปุ๊บก็เลยสอนตัวเองได้ว่า เราจะมัวเป็นเกวียนที่ติดหล่มอยู่ทำไม เราจะทิ้งอดีตที่ผิดพลาดไว้เบื้องหลัง เราจะไม่จมอยู่กับอดีตอีกต่อไป แล้วแก้ไขปรับปรุงตัวเองเสียใหม่ ท่านคิดได้แล้ว นั่งสมาธิจนบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล เพราะฉะนั้นวันนี้วันลอยกระทง เรามาร่วมพิธีลอยบาปออกจากใจ ไปพร้อมกันที่เพจธรรมล้านดวง 1 ทุ่มตรง